สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับผมลองดูหนังนะครับผมวันนี้นะครับเราก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับการรีวิวหนังซึ่งหนังในวันนี้จะเป็นหนังอะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจาก Transformer นะครับผม Rise of the Beasts นะครับนั่นเองใช่ไหม
Si Optimus Prime.
เป็นภาคใหม่ล่าสุดเลยของ Transformer
อ่า หลังจากที่ไม่ได้มีมาสักพักแล้ว
อ่าอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นภาคที่ผมอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆ เพราะว่าเป็นภาคที่กอบกู้นะครับผมทั้งความเชื่อมั่นทั้งอะไรหลายๆอย่างสำหรับเออแฟนๆ Transformer ก็อยากจะให้คนทุกคนเนี่ยเปิดใจแล้วเข้าไปดูจริงๆ มาถึงเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะครับ Transformer ภาคนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับคนนะครับที่มีชื่อว่าโนอานั่นเองซึ่งโนอาเนี่ยเป็นทหารเก่าแต่ก็ไม่ได้แก่นะเป็นทหารเก่าเฉยๆเป็นทหารเก่าที่กำลังตกงานกำลังหางานเนาะแล้วก็ต้องดูแลแม่และน้องชายไปอีกด้วย
อ่า อืม ใช่
แต่ว่าวันดีคืนดีเนี่ยในวันที่โนอาเนี่ยได้ไปขโมยรถพอชแต่ปรากฏว่ารถพอชคันนั้นเป็นอะไรคุณเป็นอะไร
เป็นทาน
ทาน
ทานทรานส์ฟอร์เมอร์
เอ อก็
ทรานซิสเตอร์มั้ง
โอเคครับซึ่งก็จะทำให้ตัวละครโนอาของเราเนี่ยเข้าไปพัวพันกับเรื่องของ Transformer อีกด้วย
อืม
ซึ่ง Transformer กลุ่ม Autobot ของเราเนี่ยในภาคนี้เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เขาย้ายเข้ามา
อืม
บนโลกอยู่บนโลกได้ไม่นานซึ่งเราจะได้เห็นการเติบโตต่างๆของแต่ละตัวละครนะอีกด้วยนะครับผม
ใช่
และไม่ได้มีแค่กลุ่ม Autobot ใช่ครับมันยังมีกลุ่ม
อ่า มะแมแมแม็กแมคโดนัลล์
สัตว์นี้จะแม็กแวลู
แม็กซิมอลนะครับผมอ่ามันคืออะไร
แม็กซิมอลนะครับผมก็แบบเป็นหุ่นยนต์ที่แปลงร่างมาจากสัตว์อีกทีนึงอะไรอย่างนี้ก็จะเพิ่มมิติใหม่ให้กับกลุ่ม
ใช่
Transformers ของเราอีกด้วยอะไรอย่างนี้เรามาพูดถึงตัวละครกันเลยดีกว่า
อือฮึ จัดไปครับ
ว่าแต่ละคนคิดยังไงบ้างนะครับ
จัดไปครับ
เริ่มจากอ่ะพี่คนมนุษย์ของเราก่อนนะครับอย่างโนอาคุณรู้สึกยังไงบ้าง
โนอา โอ้โห ค่อนข้างสู้ชีวิตนะ โนอา
เออใช่
เขาเป็นคนที่ค่อนข้างสู้ชีวิตนะ น้องก็ป่วยมึงมึงต้องทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งดี มันเป็นการสร้าง
อืม
character ที่ดีครับ มันมี struggle แต่แรกอะยังไงก็สนุก
อืม ผมคิดว่าโนอาเนี่ยน่าจะเป็นตัวละคร companion ที่เป็นคนอะที่ดีที่สุดเลยในทั้ง
อ่า
สามสี่ เวอร์ชันที่ผ่านมา
ดีกว่าแซมอีกเหรอครับ
อ่าไม่ว่าเขาละกันอาจจะเป็นคนละแบบเนาะ
แต่ไม่มีใครสู้สาวของแซมได้
อันนี้อาจจะเถียงกันยากหน่อยนะ อ่ะกลับมาสู่โนอานะครับโนอาเนี่ยเป็นตัวละคร companion ที่ค่อนข้างแบบว่าเราเห็นการพัฒนาของเขาค่อนข้างชัดเจนเนาะแล้วเขาเป็นตัวละครคนที่น่าสนใจมากเขาไม่ได้เอานักแสดง
อืม
A-list หรือว่าอะไรเงี้ยมาเล่นด้วยซ้ำแต่ว่าตัวละครเนี้ยกลับถูกทำออกมาให้แบบดูน่าติดตามและอยากดูภาคต่อมากๆอะไรเงี้ย
จริงอันนี้จริงอืม
แล้วก็แบบการพัฒนาของเขาเนี่ยกับกลุ่มออโตบอทเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเลยมั้งตั้งแต่แบบดูมาหลายๆภาคอะไรเงี้ยโอเคกลับมาที่พระเอกของเรานะครับอย่างท่านพี่
อ่ะ
อ๊อปติมัสไพร์มนะครับผมคุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับ อ๊อปติมัสไพร์ม ของเรา
Si Optimus Prime.
ผมชอบอันนี้มากกว่าตัวเก่านะ
อ่า
เพราะว่าอย่างที่บอกผมว่ามันมี character ที่ดีขึ้น
อืม
ตัว character มันอะตีกับพระเอกได้ คือมันไม่ใช่ว่าทุกคนคิดเหมือนกันไม่ใช่
อืม
แต่มันคือแต่ละคนมันมีความคิดที่อยู่คนละฝั่งกันอะแต่ว่ามันสามารถดำเนินเรื่องไปได้
ใช่
แล้วก็เหมือนมันเป็นธีมหลักของของภาคนี้ด้วยแหละคิดว่า
อืม ใช่ใช่เป็นการยอมรับซึ่งกันและกันด้วยอะไรอย่างงี้เป็นเป็นอีกหนึ่งส่วนอะไรอย่างงี้ประมาณนี้
ใช่ประมาณนั้น คุณคนละเผ่าพันธุ์ผมจะยอมรับคุณได้ไงอะไรเงี้ยเออ
อืมตัวละครภาคนี้นะครับพอมันใหม่มากๆแล้วเนี่ยพวกเหล่าออโตบอทเนี่ยมันก็เราก็จะได้เห็นเนาะ
อืม
การเปรียบเทียบแล้วว่าการเจริญเติบโตของของทั้งฝั่งคนแล้วก็ทั้งฝั่งหุ่นยนต์เอออย่าง
ต่อ
Optimus Prime ในภาคนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแบบว่าความเป็นมือใหม่ความเป็นหัวหน้าที่แบบว่าเหมือนแบบเพิ่งสูญเสียพวกพ้องไปเพิ่งอพยพมารีบร้อนมากอยากกลับไปช่วยพวกพ้องให้ได้มากที่สุด
ดูมี trauma
อะไรอย่างนี้เหมือนเป็นทหารผ่านศึกจริงๆซึ่งสองตัวละครนี้ทั้งโนอาทั้ง
มีความเชื่อมกัน
ออป ติมัสเนี่ยมันมันมีหน้าที่คล้ายๆกันอะไรอย่างนี้
อืม แล้วมันไม่ใช่แค่นี้
อืม
คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าบับเบิ้ลบีนะครับผมเอ่อจากภาคที่แล้วเออคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันต่อจากภาคที่แล้วที่มันเป็นหนังหนังแยกของบับเบิ้ลบีเนาะเท่
อ่าภาคนี้เป็นไงบ้างครับ
<laughs> มันเท่ <laughs> จ๊าบ <laughs> มันดี ก็มีความน่ารักของเขายังมีความแบบพูดไม่ได้อยู่
บัมเบิลบีสำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครภาคนี้คือมันมีตัวละครที่เป็นหุ่นเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากๆ
ใช่
แต่ว่าบัมเบิลบีก็ยังคง standard เดิมได้เนาะเป็นตัวที่ค่อนข้างขโมยซีนมากๆขนาดภาคนี้โดน
จริง
nerf แล้ว nerf อีกก็ยังแบบว่าโอ้โห
ยังเฟี้ยวได้อะ
กลับทำให้พวกเราประทับใจได้ตลอดอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างสร้างสีสันมากๆในภาคนี้เรียกว่าจะเป็นออโตบอทแบบตัวที่เด่นที่สุดเลยก็ได้
อืม อื
เด่นกว่า Optimus Prime อีกหรือว่าคือ
ม
Mirage นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้มันมีความแบบว่าขี้เล่นเนาะแบบสนิทกับมนุษย์ไวซึ่งอาจจะแบบเพอเพอมนุษย์สัมพันธ์ดีกว่า
อ่า
Bumblebee ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นตัวโจ๊กอะในหนังอะตัวโจ๊กอยู่
ไม่ได้โจ๊กแบบโจ๊กเอาฮาอย่างเดียวเป็นคนที่โจ๊กแล้วแบบมีเป้าหมายในหัวอะไรเงี้ยแล้วก็จะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยเป็นตัวละครที่หลายๆคนค่อนข้าง
อืม
hype มาก
คิงคอง
มันมันชื่ออะไรวะมันชื่อ
ก็ซิล่า
กอริลลาไพรม์ฮารัมเบ้ไพรม์ <laughs> ลืมชื่อจริงว่ะออปติมัสไพรมอลออปติมัสไพรมอลครับหรือว่าพี่
ออปติมัสไพรมอล พี่ลิง
พี่ลิงของเราเว้ยแต่เท่นะเว้ย
พอตอนแรกผมคิดว่ามันจะมาแล้วตลกอะแกต้ามันเป็นลิงอะ
อ๋อ
แต่คือ character แม่งเท่มากอะ
แล้วโตโตกว่าไอ้เหี้ย
เออ
โตกว่าไอ้นี่
ไอ้นี่เด็กกระโปรงเลยอะ
เออ
เออพวกแม็กซิมอลแต่ละตัวคือรู้สึก solid อะแต่ละตัวมันดูมีมีมีภูมิฐานอะ
เอออะไรประมาณนี้ดูแบบเออฉลาดอ่ะ
เออ ดูฉลาด
ดูแบบเห็นค่ามนุษย์ดูแบบดูอยู่อยู่มานานแล้วอะไรประมาณเนี้ย
แล้วมันเท่มากคุณตอนแม่งแปลงร่างอะมันเท่
เออเออจริง เออมันเท่
มัน มันเท่มากอะ
มันเท่ หายเลยมันเท่มาก
เออ ว่าไมเคิลเบย์เท่นะอันนี้เท่กว่าอีกอะ
เอ อ คือภาคเนี้ยบอกทุกคนก่อนนะ มันจะไม่ได้มีช็อตแบบโชว์ตัวเยอะเหมือนกับภาคไมเคิลเบย์ที่แบบทุกครั้งที่มามันก็แบบ
อ่า slow motion
เป็น close up แล้วแบบเป็น flare เป็นเฮียเป็น
มีผู้หญิงวิ่ง
แบบเออมันมัน
<laughs> ระเบิด
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ได้เออแต่มันจะเป็นแนวแบบมันเหมือนหนังทั่วไปมากกว่า ซึ่งมันอาจจะขาดเสน่ห์ตรงนี้ไป มันเป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียอะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำให้เราแบบ มันไม่ได้ distract จนเกินไปอ่ะพอพอมันถูกตัดออกไปอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้ทำให้หนังยาวเหมือนภาคอื่นๆ
อืม
แบบยาวโดยที่แบบยาวเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้มันอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรเลนส์ที่ดีอ่ะเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม พูดถึงเสน่ห์ของหนังอะผมรู้สึกว่าเขากล้าที่จะทำนู่นทำนี่นะคือในเรื่องมันเวลามันถึงเวลา intense คือมัน intense จริงๆคือเรารู้สึกถึงแบบ
อืม
gravity หรือแรงกดดันนะตอนนั้นว่าแบบ เฮ้ยมันโหมันมันแรงอยู่นะแบบมันจะชนะเหรอวะหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันมันไม่มีความแบบความรู้สึกปลอดภัยอะ
อืม อืม
ประมาณนั้นอ่า
ใช่ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็คือแบบอยู่ๆจะไปก็ไป จะมาก็มา ในรูปแบบไหนไม่รู้แต่แบบอ้าวเหรอ ไปแล้วเหรอ อะไรเงี้ย
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> คือแบบแต่คือมันก็ช็อกอะมันทำให้แบบเรารู้สึกว่าแบบทุกการกระทำของแต่ละตัวละครมันค่อนข้างมีแบบมีผลมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบ
มีเอฟเฟกต์มีอะไร
ทำทำแล้วหายไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออคุณภาพของหนังมันค่อนข้างดีเนาะ
อืม
มันก็เลยมี greenlit แล้วว่าจะมีภาคต่อไปแน่ๆแล้วอาจจะเป็นภาคที่เป็น
เออ
ซี จี อย่างเดียวไม่มีคนซึ่งน่าสนใจมาก
จริงๆอันนี้เป็นไอเดียที่ผมอยากดูมากๆอยากอยากเห็นมันฟันกันในดาวมันจริงๆสักที
อืม อืม แล้วอยากเห็นแบบ Transformer ที่เป็นแบบเหลี่ยมกว่านี้สำหรับผมนะ ผมชอบ Transformer ที่มันดูเหมือนหุ่นยนต์แบบหุ่นยนต์ญี่ปุ่นหุ่นยนต์แบบเหลี่ยมๆมากกว่าตอนที่เป็นออร์แกนิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็แต่ละคนก็มีความชอบไม่เหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ อืมในอนาคตผมอยากเห็นอย่างที่บอกคือก็คือขบวนการของ Transformers ที่มันมีมากขึ้นที่มันเคยมีเยอะอยู่แล้วในการ์ตูนนะครับผมอยากเห็นมันมากขึ้นในนี้แล้วก็อยากให้มันเห็นถึง
อืม
interaction ของกันและกันมากขึ้นคือดีไม่ดีเราอาจจะเอามนุษย์ออกไปเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรก็มนุษย์อะไรก็โลกอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราหลุดไปเลยเป็นอีกโลกหนึ่งของเขาเป็นกฎเขาเป็นอะไรของเขาไปเลยผมว่าเราทำตรงนั้นให้
อืม
solid แล้วเราค่อยมาเชื่อมกับโลกมนุษย์อะผมว่าอาจจะสนุกกว่าเพราะว่าตอนนี้เราติดภาพจำที่ว่ามันอยู่ในโลกมันอยู่นิวยอร์กมันอยู่ในเมืองมันอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยมันมันอยู่ในโลกมนุษย์เยอะผมแค่รู้สึกว่าผมต้องการอะไรที่มัน
อืม
ที่มันใหม่กว่าเดิมแต่ end credit end credit
ใช่ใช่กำลังจะพูดเลย
end credit แม่งเซอร์ไพรส์มาก
ก็ไม่รู้แล้วแต่คนนะแต่บางคุณอาจจะเซอร์ไพรส์มากก็ได้อ่า
ผมเซอร์ไพรส์อ่ะผมเปิดมาแบบ
ผมไม่เซอร์ไพรส์ผมออกแนวงงแบบเหรอ
ไม่ผมก็งงอ่ะแต่ผมก็แบบเฮ้ยเอาจริงดิ <laughs> เออมันจะมันจะมาท่าไหนอ่ะ
<laughs> อ๋อจะไปยังไงอะ ยังไงอะ เออรู้รู้ว่ามีอะแต่ไปยังไงอะ
เออ
เอออะไรประมาณนี้
รู้แต่ว่าได้ขายของเล่นแน่นอน
เออเออก็วันนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว Transformers Rise of the Beasts จากพวกเราลองดูหนังนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับ คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะฮะคอมเมนต์ตะพึดตะพือเลยฮะ ไม่มีอะไรก็คอมเมนต์ฮะอยากดูเรารีวิวหนังเก่าๆเรื่องไหนอีกอ่า
จิ้มมาเลยเดี๋ยวผมกลับเข้าไปดูให้เลย
ลองพิมพ์ลงมาเดี๋ยวพวกเราจะกลับไปรีวิวให้เนาะ
หนังแปลกๆอะไรผมดูหมด
แต่พยายามอย่าเอาใส่อิดใส่เอียนนะเข้าใจว่าไม่อยากดูเองอยากให้พวกเราเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่ก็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 เลือกเลือกเลือกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ประมาณนี้อ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครั
บับ๊ายบาย
บบ๊ายบาย
Putang ina! Si Optimus Prime! Puking inang yan, Optimus Prime! Tang ina. Babe, si Optimus Prime do.